ชมกันต่อครับ ฟุตบอล ฟุตซอล กีฬาสัมพันธ์ครั้งที่ 3 บ้านคลองหิน คู่เปิดสนามครับ คู่พิเศษ ระหว่างพนักงานโรงพยาบาลเกาะลันตา และทีมองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะลันตาใหญ่ ทีมองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะลันตาใหญ่อยู่ในชุดสีแดงนะครับ แล้วก็ทีมพยาบาลอยู่ในชุดสีเหลือง สีเหลืองกับสีแดงครับ ปกติแล้วเขาถนัดในด้านประท้วง แต่วันนี้เราสีแดงและสีเหลืองมาเล่นฟุตบอลเชื่อมความสัมพันธ์กันครับ เราไม่แบ่งสีนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่สีแดงสีเหลือง สีอะไรก็แล้วแต่ เราคนไทยด้วยกันครับ ตอนนี้ยังได้บอลอยู่